ดอกบัวงามในลำน้ำแม่มูลยิ้มส่ง แคนลำโค้งเสียงละมุน ดอกคูณบาน คอยรับขวัญผู้มายน ถิ่นอุบลมณีอีสาน ไปทาง
ตายแล้ว เกิดอะไรขึ้น ฮะ ขวดคลอโรฟีนอลเรดแตก เธอเป็นอะไรบ้าง
ก็ไม่เป็นอะไรมากหรอกแค่เศษแก้วมันบาดแขนเฉย
งั้นเธอไปนั่งพักตรงนั้นก่อนแล้วกัน แล้วฉันจะรีบตามหัวหน้าห้องปฏิบัติการ
ๆโอเค ได้ได้
เธอเจ็บมากไหม
เจ็บมากเลย
เธอ เธอรอฉันอยู่นี่ก่อนนะ ฉันจะรีบไปเรียกหน่วยปฐมพยาบาลแล้วก็แจ้งหัวหน้าห้องปฏิบัติการ รออยู่นี่ก่อนแป๊บนึงนะ
รีบไปนะแผลคงจะลึกน่าดูเลยเร็วรีบๆโอ๊ยเจ็บจังเลยแสบด้วยเมื่อไหร่จะมาเนี่ยพยาบาลไม่ไหวแล้วนะ
หัวหน้าคะหัวหน้าคะ
ว่าไงครับคุณแสงระวี
เกิดเหตุฉุกเฉินที่ห้องปฏิบัติการค่ะ ขวดคลอโรฟีนอลเรดแตกสามลิตรค่ะ มีผู้บาดเจ็บหนึ่งคนค่ะ
แล้วคุณได้แจ้งหน่วยปฐมพยาบาลหรือยังครับ
แจ้งเรียบร้อยแล้วค่ะ
งั้นผมจะรีบแจ้งจปให้คุณรีบไปแจ้งหน่วยประชาสัมพันธ์ให้เร็วที่สุดด้วยนะครับ
ได้ค่ะ
ไม่เป็นอะไรมากแล้วนะคะ แผลไม่ลึกมาก แค่โดนสะเก็ดแก้วนิดหน่อยอะค่ะ ยังไงก็มาล้างแผลกับหมอทุกวันนะคะ แล้วก็อย่าลืมทานยาตามที่หมอสั่งนะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
จปครับจปครับ มีพนักงานในห้องปฏิบัติการเกิดอุบัติเหตุ ลื่นล้ม ทำขวดบรรจุสารคลอโรฟีนอลเรดแตก หกรั่วไหลปริมาณ สาม ลิตร ที่ห้องปฏิบัติการหนึ่งครับ ครับครับ เดี๋ยวไปเดี๋ยวนี้ครับ ได้ครับ
เดี๋ยวดิฉันจะแจ้งทีมฉุกเฉินมาระงับเหตุนะคะ ทีมฉุกเฉิน ทีมฉุกเฉิน
ทีมฉุกเฉินพูดค่ะ
ขณะนี้เกิดเหตุคลอโรฟีนอลเรดตกแตกปริมาณ สาม ลิตร ที่ห้องปฏิบัติการหนึ่งค่ะ ขอให้ทีมฉุกเฉินรีบมาระงับเหตุด่วนในขณะนี้เลยนะคะ
รับทราบค่ะ
สวัสดีค่ะฝ่ายประชาสัมพันธ์ค่ะอ๋อค่ะค่ะค่ะได้ค่ะได้ค่ะเดี๋ยวแจ้งให้ทราบนะคะขอบคุณค่ะ ตุงตุงตุงประกาศประกาศจากฝ่ายประชาสัมพันธ์ขณะนี้มีสารคลอโรฟีนอลเรดจำนวนสามลิตรหกรั่วไหลที่ห้องปฏิบัติการหนึ่งค่ะขอให้พนักงานทุกท่านที่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องออกจากพื้นที่ด้วยนะคะเพื่อความปลอดภัยของทุกท่านขอบคุณค่ะ
ตั้งแต่เป็นสาวผู้บ่าวกับพ่อมาลายตั้งแต่มาพ่อไอายจักเป็นจังใดบุนี่ใจมันเต้นตึบตึบลมหายใจบ่คงที่บ่แม่นใจน้องนี่มันหลงมักอายแล้วบ่ทรงคือสิดีคันได้อายมาเป็นแฟนเบิ่งกามอยู่แขนเป็นมัดมัดสมาร์ทนอเป็นตาเอาไปไทยหน้าซอยอีพอหน้านนหน้าลุ่มคือสีซุ่มดีเนาะคันได้อายรูปหล่อมาเป็นคู่นอนฝันสิบอกอีแม่ปันหน้าตีนบ้านให้เห็นสิบอกอีแม่ปันหน้าตีนบ้านให้เเอ็ด ทั้งใหญ่ทั้งยาวทั้งขาวทั้งหล่อโอ้ยจังแม่นเนาะจังแม่นลอถือใจ ว่าแม่นน้องเขี้ยวหาวใส่ผู้ชายใด หุ่นกะได้สเปกน้องเลยทั้งใหญ่ทั้งยาวทั้งขาวทั้งเท่แถมวีผมเปจังแม่นเทอายเอ้ยอยากได้เฮ็ดแนวเป็นพันจังเลยคันแม่นมากผีพวนอยากกินหอดทวนอายเอ้ยยำลึดอมลึด ลึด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  แล้วกืนเลยกันได้อายมานอนเฉยคือสิบ่เสียชาติเกิด ตั้งแต่เป็นสาวผู้บ่าวกับพ่อมาลายตั้งแต่มาพ่อไอายจักเป็นจังใดบุญนี่ใจมันเต้นตึบตึบลมหายใจบ่คงที่บ่แม่นใจน้องนี่มันลงมักอายแล้วบ่ ทรงคือสิดีคันได้อายมาเป็นแฟนเบิ่งกามอยู่แขนเป็นมัดมัดสมาร์ทนอเป็นตาเอาไปไทยหน้า
งั้นก็ขอปิดการประชุมไว้เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณทุกคนมาก
ให้ขวามือนะขวามือนะ กระโดดน้ำกันเด้อ ตึงมาได้กัน บัดดันเด้อ ลมพัดกำโพก็ถึงเขตเมืองเลยอย่าจำคำที่ไปเอ่ยว่าบ่เคยจะคิดลืมแฟนยกมือขึ้นบายบายตอนที่อายจะกลับขอนแก่น ยังคิดถึงแต่หน้าแฟนนำขอนแก่นภาวะภวัง ลมปะตองไปตอกมันน้องไหวสันยังคิดถึงคำมันว่าไอ้นั้นจะย้อนขึ้นหลังเด็กเดินยังเตือนภาวะ หัวใจเมื่อ แต่เป็นบ้าคลั่งหนาวกายน้องพอประทังแต่น้าความหวังมันฟังหัวใจ นกหมอกย้อยกำไฟ จนเมืองเลยหนาว ก็เชื่อ ก็ได้หนาวต้นใด หนาวกายน้อง